นะครับ ก็เรียกว่าระสำระสายแล้ว นะครับการปลดพนักงานเตรียมจะปลดพนักงานออกก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าการกระชับองค์กร นะครับแต่จริงๆแล้วต้นเหตุของการบินไทยมันเกิดมาจากการซื้อเครื่องบินจำนวนมหาศาลและไปจอดทิ้งที่อู่ตะเภา นะครับปัญหาไม่ใช่เกิดจากพนักงานแต่ปัญหา เกิดจากการทุจริตในอดีตและยังไม่สามารถที่จะมีการเอาผิดได้ ในช่วงระหว่างปรับโครงสร้างการบินไทยพนักงานการบินไทยปรับตัวทุกประการ นะครับเพื่อที่จะให้องค์กรของเขาเดินต่อไปได้ แต่กลยุทธ์เชิงการบริหารของรัฐบาลเนี่ยนะครับผมเรียนว่าเดินผิดพลาด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการบินไทย เหตุการณ์การบินไทยฮะต่อเนื่องกันมายาวนาน นะครับแล้วก็มีการ ยื่นสู่ศาลฟื้นฟูกิจการของการบินไทย นะครับ ที่ผ่านมานะครับก็เกิดเหตุเรื่องของการบินไทยนะฮะวุ่นวะวุ่นวายเรื่องการบินไทยจะล้มละลาย นะครับกระทรวงการคลังก็เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูการบินไทยก็มีการปลดพนักงานเปลี่ยนแปลงสภาพของพนักงานและคราวนี้การบินไทย นะครับกว่า สี่ร้อย ชีวิตเข้าข่ายจะถูกเลิกจ้าง บริษัทการบินไทยมหาชนจำกัดประกาศปรับโครงสร้างองค์กรใหม่ โดยขณะนี้นะครับทางสายปฏิบัติการได้แจ้งกลุ่มนักบินของการบินไทยแล้วว่านะครับภายในโครงการสร้างใหม่จะมีนักบินได้รับผลกระทบอาจถูกเลิกจ้างราวประมาณ สี่ร้อย คน นะครับอัปเดตเมื่อวันที่ เจ็ด เดือน สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งปรากฏว่ารายการ เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ช่องสาม นะครับก็รายงานบอกว่าการบินไทยมหาชนจำกัดมหาชนประกาศปรับโครงสร้างองค์กรใหม่โดยขณะนี้ นะครับทางสายปฏิบัติการได้แจ้งกลุ่มนักบินของการบินไทยแล้วว่าโครงสร้างใหม่ จะมีนักบินได้รับผลกระทบอาจถูกเลิกจ้างราวประมาณ สี่ร้อย คน <coughs> คงจำนวนนักบินที่เหลือ เก้าร้อยห้า คนเท่านั้น จากปัจจุบันมีนักบินอยู่ราวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน ทั้งนี้การบินไทยจะประกาศรายชื่อนักบิน เก้าร้อยห้า คนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับพร้อมตารางการบินและสิทธิ ประโยชน์ใหม่ก่อนเซ็นสัญญาจ้างใหม่ โดยนักบินทั้ง หนึ่งร้อยห้า คน ที่มาเซ็นสัญญาใหม่จะได้รับการต่ออายุการทำงานอย่างต่อเนื่องแต่ถูกตัดรายได้ ในหลายส่วนที่เคยมี เช่นจากเดิมมีรายได้ค่าใบอนุญาตเดือนละ หกหมื่น บาทก็ถูกตัดเป็นถูกตัดไป สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแต่เงินเดือน และค่าชั่วโมงในการบินเป็นต้น ทั้งนี้ นะครับสำหรับโครงสร้างองค์กรใหม่เพื่อสอดคล้องกับการดำเนินการธุรกิจภายใต้แผนฟื้นฟูกิจการขณะที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การบินไทยยังคงไม่มี แผนเพิ่มจำนวนนักบินเพราะคาดว่าธุรกิจการบินน่าจะกลับมาอีกครั้งในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับกลุ่มนักบินที่จะยังคงอยู่ต่อกับการบินไทย ตามแผนฟื้นฟูแบ่งเป็นกลุ่มนักบิน Airbus สามร้อยห้าสิบ ถึง เก้าร้อย นะครับจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเป็นกัปตัน เจ็ดสิบ คนและนักบินอีก สอง คน ผู้ช่วยอีกจำนวน แปดสิบ คน นะครับอย่างไรก็ตาม นะครับจำนวนนักบินที่ถูกเลิกจ้างกว่า สี่ร้อย คนทำให้ส่งผลกระทบต่อลูกเรือและคาดว่าเบื้องต้นจะต้องลดจำนวนลงถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต้องหายไปมากกว่า สามพัน คนจากปัจจุบัน มีอยู่ราวประมาณ หกพัน กว่าคน นะครับนี่ ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับก็ดูแล้วการบินไทยก็กำลังแย่ละ นะครับมีการฟื้นฟูการบินไทย นะครับไปแล้ว ส่งให้ศาลไปสองรอบก็มีการแก้ไขเจ้าหนี้ก็อยากจะได้เงินคืนก็ให้เจ้าหนี้มาถือหุ้นมาบริหารการบินไทย นะครับสิ่งที่ตามมาคือการกระชับองค์กรให้ลดน้อยลง นะครับลดน้อยลงแล้วก็กระชับองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สายการบินไทยนะซึ่งเริ่มต้นจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับได้เปิดสายการบินไทยขึ้นมาสายการบินไทยจากเดิมเป็นรัฐวิสาหกิจ ปัจจุบันกลับกลายเป็นเอกชน นะครับเข้ามาทำการครอบครองโดยใช้หลักคิด ของการฟื้นฟูกิจการของการบินของญี่ปุ่นมาเป็นตัวแบบมาใช้ในประเทศไทย ในเชิงงานวิเคราะห์พนักงานก็คงจะต้องถูกปลดไปเป็นจำนวนมากเพื่อให้องค์กรนั้นสามารถอยู่รอดต่อไป ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้โดยตลอดนะครับว่าการบริหารการบินไทยด้วยการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู ขอให้ มีการล้มละลายของการบินไทยมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น นะครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเชิงการบริหารนั้นผิด และจะทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกมากเลย นะครับสิ่งที่ตามมาก็เริ่มเห็นเริ่มมีการปลดพนักงาน ความเชื่อมั่นของพนักงานมีน้อยลงความเชื่อมั่นผู้ผู้ใช้บริการอย่างน้อยผมแหละ ผมปกติเนี่ยบินบ่อย เดินทางเชียงใหม่กรุงเทพเนี่ยบ่อย นะครับทำให้ไม่ค่อยเชื่อมั่นต่อการบินไทยจากเหตุการณ์ครั้งนี้ยิ่งทำให้ ความเชื่อมั่น ของการบินไทยซึ่งเป็นสายการบินที่ดีที่สุด ของประเทศไทยเป็นสายการบินของคนไทย เป็นสายการบินที่ริเริ่มสร้างขึ้นมาโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า นะครับ ก็เรียกว่าระส่ำระสายแล้ว นะครับการปลดพนักงานเตรียมจะปลดพนักงานออกก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าการกระชับองค์กร นะครับแต่จริงๆแล้วต้นเหตุของการบินไทยมันเกิดมาจากการซื้อเครื่องบินจำนวนมหาศาลและไปจอดทิ้งที่อู่ตะเภา นะครับปัญหาไม่ใช่เกิดจากพนักงานแต่ปัญหา เกิดจากการทุจริตในอดีตและยังไม่สามารถที่จะมีการเอาผิดได้ ในช่วงระหว่างปรับโครงสร้างการบินไทยพนักงานการบินไทยปรับตัวทุกประการ นะครับเพื่อที่จะให้องค์กรของเขาเดินต่อไปได้ แต่กลยุทธ์เชิงการบริหารของรัฐบาลเนี่ยนะครับผมเรียนว่าเดินผิดพลาด ไม่ใช่เฉพาะการบินไทยนะครับ ที่ประสบปัญหาเรื่องของ การขาดทุน นะครับผมเรียนตอนแรกวิธีทางออกเนี่ยรัฐบาลต้องค้ำจุนการบินไทยเป็นการชั่วคราวสนับสนุนงบประมาณออกพันธบัตรเพื่อช่วยเหลือการบินไทยเป็นการชั่วคราวในประเทศอื่นๆอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียอย่างเช่นดูไบก็ประสบปัญหาเดียวกันเขาใช้วิธีการอุดหนุนแต่มีบางประเทศไม่อุดหนุนเนี่ย เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูมีเพียง หนึ่งถึงสอง ประเทศเท่านั้นทั่วโลก นะครับ แต่มันสร้างความระส่ำระสาย ให้พนักงานสร้างความระส่ำระสาย ให้กับคนที่ไปใช้บริการสร้างความระส่ำระสายให้กับเจ้าหนี้ นะครับสิ่งเหล่านี้คือหลักการบริหารนะจริงๆมันไม่ยากหรอก นะครับอยู่ที่ว่ารัฐบาลหาเงินในรูปแบบไหนเพื่อมาฟื้นฟูการบินไทยให้ประชาชนเข้าใจหรือเปล่าออกพันธบัตรก็ได้ แต่รัฐบาลไม่ทำตัดสินใจเอาการบินไทยเข้าสู่ศาลแล้วให้เจ้าหนี้ นะครับมาทำการบริหารการบินไทยก็เป็นที่มาของการ กระชับองค์กรภายในให้เล็กลง นะครับก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ผมเรียนย้ำในเชิงงานสังเคราะห์นะครับ ว่าไม่ใช่มีเฉพาะการบินไทยเท่านั้น ที่ประสบปัญหาในช่วงโควิด สิบเก้า แต่มันใช้เวลาไม่นานหรอกเขาประเมินว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะฮะการบินจะดีขึ้น แต่ผมมองกลับกันนะไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก นะครับแค่ปีอย่างมากก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พอโควิด สิบเก้า หมดไปการบินก็จะมากกว่าปกติและเอาไม่อยู่ด้วยซ้ำไป นะครับการตัดสินใจครั้งนี้ของรัฐบาลในการฟื้นฟูผมย้ำนะเป็นหลักที่ตัดสินใจผิด และจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น ขององค์กร นะครับโดยเฉพาะพนักงานความเชื่อมั่นของผู้ใช้บริการและความเชื่อมั่นของเจ้าหนี้ด้วย การปลดครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้น นะครับที่เป็นความการตัดสินใจที่ผิดพลาดถ้าเดินตามหลัก การบริหารในสถานการณ์วิกฤตเหตุการณ์จะไม่เกิดขึ้นแบบนี้เลย ดูบทเรียนไว้นะครับการบริหารการเมืองการบริหารการปกครองการบริหารเชิงการบริหารมีหลักถ้าบริหารผิดก็ดูการบินไทยเป็นตัวอย่าง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปทั้งฟ้าดินพระทรงพรในทศพิธ ราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings
โอบร้อมไปฟ้าด้วยความรักด้วยธรรมโดยแท้จริง ราชันผู้ยิ่งใหญ่ ก้องไปถึงฟ้าดินพระทรงครองในทศพิธ ราชธรรม พระชี้นำให้มีความรักและสามัคคี King of Kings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 .